คือโลกเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งที่เราคาดคิดไม่ได้ เต็มไปด้วย อะไรเซอร์ไพรส์ นะ ความน่าฉงนนะ เที่ยวนี้ผมว่า ระบบ แล้วก็ความคิดของโลกเนี่ยถูกท้าทายนะ บางคนอาจจะใช้ว่าถูก disrupt เลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ชาติอำนาจใดเป็นคนทำอภิมหาอำนาจใดเป็นคนทำ หรือว่าไม่ใช่เทคโนโลยีใดเป็นผู้ทำแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงคือไวรัสจู่โจมเรา ทั้งโลกสิ่งที่ผม ประทับใจที่สุดนะ จากเหตุการณ์โควิดระบาดทั่วโลกเนี่ย คือ โลกเต็มไปด้วยอะไรที่เรา คาดไม่ถึง นะครับ ว่าวิชาการทางสังคมศาสตร์เนี่ยมันตั้งอยู่บนความแน่นอนความเป็นกฎเป็นเกณฑ์ถูกไหมครับแต่ว่า สังคมที่เป็นจริงเนี่ยมันมีอะไรที่สังคมศาสตร์คาดไม่ถึง อยู่บ่อยๆนะครับ เที่ยวนี้เนี่ยมันทำให้ ระบบโลกความคิดโลกสั่นคลอน นะครับแต่ว่าใครเป็นคนทำ ถ้าตอบตามสังคมศาสตร์ที่มีอยู่ก็หนึ่ง อภิมหาอำนาจใดหรือสองสามอภิมหาอำนาจทำก็เลยทำให้ระบบโลกต้องเปลี่ยนไป สอง หรือว่ามันจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีที่พูดกันมาเยอะนะครับโลกเข้าสู่ยุค 4.0 เป็นคนทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เหรอก็ตอบว่าไม่ใช่อีกนะครับสอง ปัจจัยที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยแทบจะไม่มีส่วนเลยแต่ว่ามันเกิดจากไวรัส นะครับที่ เราไม่เคยมีไวรัสที่มันระบาดทั้งโลกขนาดนี้ แล้วก็คนล้มตายนะครับมากขนาดนี้ ถามว่าโลกทุกวันนี้เป็นอะไรเนี่ยที่นักวิชาการทั้งหลายที่ออกมาพูดกันเนี่ย เขาพูดแต่ละเรื่องแต่ละจุดเนี่ยดีทั้งนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะคิดน้อยไปหน่อยก็คือว่าโลกเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับ จะเอาตัวแบบอะไรมา เอาตัวแบบ การเมืองมาเนี่ยมันก็ไม่แน่ว่า การเมืองแบบประชาธิปไตยแบบตะวันตกดีที่สุด เพราะว่าเราเห็นโควิดเนี่ย มันทำให้เราคิดว่าการเมืองแบบตะวันตกเนี่ยมันตอบสนองไม่ทันตอบสนองไม่พอและตอบสนองไม่ค่อยถูกต้อง นะครับกับภัยคุกคามเที่ยวนี้นะครับ แล้วก็ตัวแบบทางเศรษฐกิจล่ะครับ ตัวแบบทางเศรษฐกิจของเรานี่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นตัวแบบทางตะวันตกนะครับมันก็เน้นเรื่องการเติบโต เน้นเรื่องเศรษฐกิจเงินตรานะครับเน้นเรื่อง เรื่องการแข่งขัน กำไร มากที่สุดแต่ว่า ตอนนี้เนี่ย มันเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันก็ ไปไม่ไหวแล้วเพราะว่าในหลายประเทศเนี่ย มันก็รัฐบาลเข้ามามีบทบาทเยอะแล้วก็มีได้ถูกต้องด้วยนะครับทำให้ตลาดอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอที่ จะทำเศรษฐกิจเนี่ยให้รับใช้ ประชาชนนะครับในยามที่วิกฤต ซึ่ง ข้าวปลา และก็หยูกยาเป็นของจริง แต่ว่าเงินทองเป็นของมายาไปหมดนะฮะ อันนี้ก็ ไม่ใช่ จะใช้เศรษฐศาสตร์แบบตะวันตกมาคิดได้นะครับ แล้วก็ถ้าดูกลุ่มประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นว่าประเทศทางตะวันตกเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการจัดการกับเรื่องโควิดแต่ประเทศทางตะวันออกเนี่ยนะครับหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทยเราด้วยนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของไทยด้วยนะครับ CLMVT เนี่ยผมว่า โดยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบเนี่ยจัดการกับเรื่องโควิดได้ดีเหลือเกินนะครับจีนเกาหลีญี่ปุ่นก็จัดการได้ดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ คนไทยเนี่ย นะครับก็มีอะไรที่ดีหลายอย่างที่เมื่อก่อนใช้สังคมศาสตร์ตะวันตกมาจับเนี่ยมันจับไม่ค่อยเห็นเช่นความมีน้ำใจนะครับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับแล้วก็ความ พร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน สามัคคีกันในยามวิกฤตนะครับ เราไม่เน้นที่ปัจเจกนิยม เราไม่เน้นที่เสรีภาพจนเกินไป นะครับอันนี้เป็นจุดแข็งของเราซึ่งปกติแล้วเรา มันมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ในยามสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันต้องการสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็ได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นในความเห็นผมนะครับสิ่งที่ช็อกโลกที่สุดคือปัจจุบันเนี่ยโลกไม่ได้อยู่ใน ยุคที่ตะวันตกเป็นใหญ่รู้มากที่สุดทำถูกที่สุด แข็งแรงที่สุดแต่ผู้เดียวแล้วนะครับ มันเป็นโลกที่ผมว่ามันพ้นยุคตะวันตก ไปสู่ยุค post western นะครับ หรือที่ผมเคยพูดไว้เนี่ยยุคบูรพาภิวัตน์เนี่ยนะครับแต่ตอนนี้อยากจะขอพูดเรียกมันให้เป็น post western เพราะว่า ความรู้ตะวันตกแบบแผนตะวันตกวิธีการตะวันตกหลายอย่างเราไม่ได้ต่อต้าน แต่ว่ามันไม่เพียงพอ นะครับมันจะต้องมาเสริมด้วยความคิดสถาบัน และกลไกแบบตะวันออกเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ผสมผสานกันนะครับกลายเป็น post western ซึ่งพอมาเป็น post western เนี่ยนะครับผมก็มีแง่คิดให้ว่าเราฟังข่าว อ่านหนังสือพิมพ์ดูโทรทัศน์เนี่ยนะครับมันกำหนดโดย โดยนักวิชาชีพตะวันตกทั้งสิ้น สำนักตะวันตกทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการตีความในเรื่องเฉพาะเนี่ยนะครับ ไปในโลกทัศน์ที่มีอยู่ ซึ่งก็เป็นโลกทัศน์แบบที่ตะวันตกยังครอบครองครอบงำสั่งสอนโลกอยู่นะครับผมคิดว่าไม่พอแล้วล่ะ เพราะว่าเราเห็นชัดๆเนี่ยว่าตะวันตกเนี่ย ระเนระนาดกันไปเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่พูดเพื่อให้เกิดความลิงโลดใจนะครับเราพูดเพื่อจะทำให้เราได้รับรู้ว่า โลกทัศน์ที่เราได้รับการศึกษาที่เราได้รับนั้นมันยังไม่พอเพียงเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็ หลายอย่างเราเรียนรู้จากตะวันออก เรียนรู้จากไทยของเราเองเนี่ย ทำไมสังคมไทยที่เรา จำนวนไม่น้อยเนี่ยดูเบาเนี่ยทำไมถึงเอาตัวรอดมาได้จนถึงตอนนี้เพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการปฏิวัติทางการศึกษาปฏิวัติทางจิตสำนึกด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพูดให้เป็นรูปธรรมขึ้นสักนิดหนึ่งนะคือผมว่าเราอาจจะอยู่ในโลกแบบที่บ้านและชุมชนเนี่ยจะเป็นหลักให้แก่โลก นะครับอันนี้ก็เป็นความคิด post western นะครับเพราะว่าความคิดแบบ western เนี่ย ที่ทำงานเป็นหลักของโลกโรงงานเป็นหลักของโลก ถูกไหมครับสังคมตะวันตกคือสังคมที่งานเป็นใหญ่โรงงานเป็นใหญ่สำนักงานเป็นใหญ่ส่วนบ้านนั้นเป็นเพียงที่พักพิงที่กลับไปนอนที่บ้านแต่ผมคิดว่าจากประสบการณ์ของไทยนะครับ บ้านของเราเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยมันยัง อบอุ่น มันยังช่วยกันนะครับส่วนหนึ่งของบ้านอยู่ออสเตรเลียส่วนหนึ่งของบ้านอยู่ที่ศรีสะเกษอีกส่วนหนึ่งของบ้านอยู่ที่กรุงเทพแต่มันก็เป็นบ้าน นะครับแล้วก็ในยุคโควิดเนี่ย นะครับงานมันจะกลับมาทำที่บ้านอีก งานมันจะกลับมาทำที่บ้านอีกนะครับเพราะฉะนั้นของเดิมของเราเนี่ยคือครอบครัวอบอุ่นเนี่ย นะครับ เผื่อแผ่กันเนี่ย นะครับ คิดถึงกันเนี่ยนะครับไอ้นี่เนี่ยเป็นอะไรเป็นของดีที่บรรพชนเรา ทิ้งไว้ให้กับเราเราต้องรักษาไว้นะครับแล้วก็ต้องมาบวกกับเทคโนโลยีนะครับมาบวกกับการศึกษาแบบใหม่ที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ย หรือว่าบ้านเนี่ยเป็นที่ทำงานนะครับมันนี้มันอาจจะต้องเสริมรับด้วยเทคโนโลยี 3G 4G 5G อะไรเพิ่มเติมอีกนะฮะแต่ว่าบ้านจะไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย นะครับบ้านจะเป็นที่ผลิตบ้านจะเป็นที่ทำงานด้วยแล้วก็บ้านเนี่ยจะเป็นที่สร้างคนให้แข็งแกร่งนะครับผมยังคิดว่าน่าจะต้องมีหลักสูตรเรื่องบ้านที่เป็นหน่วยหลักในการพัฒนาของประเทศและก็ของโลกนะครับแต่จะเป็นบ้านบวกชุมชนนะครับเพราะว่าถ้ามีบ้านหลังเดียวก็คงทำอะไรไม่ได้หลายอย่างจากกรณีโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่า โควิดเนี่ย19เนี่ยมันไปแพ้ที่ชนบทของไทยนะ มันไม่ได้แพ้ที่เมือง มันไปแพ้ที่ชนบทนะครับได้อย่างน่าพิศวง <laughs> คือมันไปเจอกับ ครอบครัวไทยที่อยู่ในชนบทซึ่งยังมีความเป็นบ้านสูง นะครับแล้วมาบวกกับชุมชนซึ่งเป็นเหมือนส่วนขยายของบ้านนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดประชาสังคมที่เข้มแข็งใช่ไหมครับ ไอ้โควิด อะไรอสมเนี่ยนะครับเนี่ยผมว่าโควิดเนี่ยของไทยเนี่ยที่มันลุกลานประเทศไทยเนี่ยมันแพ้ที่ชนบท มันแพ้ที่บ้านและชุมชนมันแพ้ที่อสมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ ว่า ฝากเอาไว้ให้คิดนะครับผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากกว่าพวกเราเท่าไหร่หรอกเพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เคยเกิด แล้วก็ไปอาศัยตำราอะไรก็ไม่มีเพราะมันไม่เคยเขียนมันเป็นของใหม่จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดแล้วพวกเราชาวรังสิตพูดเนี่ยไม่ใช่เพื่อมาสอนนะครับ เราไม่อาจหาญพอที่จะมาสอนนะครับเราก็เพียงแต่มาชวนให้ท่านอื่นๆคิดนะครับคิดตามคิดแย้งคิดแล้วทำให้สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นอุดมคติของมหาวิทยาลัยรังสิตที่ปรารถนาที่จะอยู่คู่ประเทศไทยช่วยประเทศไทยทั้งในยามสุขทั้งยามทุกข์นะครับทั้งในยามที่มีความรู้ที่มั่นคงสืบทอดมายาวนานและทั้งในยามที่ในโลกนี้ยังไม่มีความรู้เลยที่เกี่ยวกับโลกยุคหลังโควิดนี่จะเป็นอย่างไรแต่เรามีนักคิดนักวิชาการมีอาจารย์ที่มีความสามารถและมีความสนใจอยู่ไม่น้อยนะครับเราก็หวังว่า ในยามที่ยากลำบากเนี่ยมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยจะช่วยคนไทยคิด ร่วมกับคนไทยคิดทำประเทศไทยให้ ไปสู่ความ สร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองได้อีกผมมีความมั่นใจอย่างนั้นครับขอบคุณครับ